คืนความสุขแบบคุ้มเกินคุ้มกับสี่แยกปากหวานตอน I Will Survive สู้ตายเราต้องรอด ครบทุกอารมณ์ที่สุดแห่งความประทับใจสมการรอคอยมากกว่า สาม ปี ของศิลปินฝีปากแซบออฟปองศักดิ์ว่านธนกฤต ป๊อปปองกูล และโอ๊ตปราโมทปาทานณคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานตอน I Will Survive สู้ตายเราต้องรอด ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด และวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กันยายนที่ผ่านมาที่ Royal Paragon Hall ในโชว์นอกจากจะปะทะฝีปากกันตามสไตล์แล้ว ยังจัดชุดใหญ่กับโชว์อัปเดตเพลงดังในโลกโซเชียล ทั้งออฟที่ลุกขึ้นมาสลัดร่างเป็นเจ้าตัวเล็กในเพลงเฮอร์ไมโอน้อง ด้านโอ๊ตก็คว้าไมค์แจกความมุ้งมิ้งบ้างในเพลงเกินปุยมุ้ย ส่วนป๊อปและว่านก็ไม่มีแผ่วค่ะ เรียกคะแนนด้วยเพลงเอาปากกามาวงและขวานบิน เป็นสี่เต้าขโมยรอยยิ้มผู้ชมกันไปเต็มๆ รวมด้วยแขกรับเชิญอย่างพีพีที่เปิดตัวในเพลง I'll Do It How You Like It แถมการันตีความพีคมากกับสาวพีคภัทรศยาที่มาท้าดวลคีย์กับสี่เจ้าของคอนเสิร์ต และสี่หนุ่มปิดโชว์ part สุดท้ายด้วยการย้อนเพลงฮิตยุค เก้าสิบ เรียกได้ว่าคอนเสิร์ตสี่แยกปากหวานตอน I Will Survive สู้ตายเราต้องรอดครั้งนี้ทำเอาแฟนๆทุกคนสำลักความสนุกและเสียงหัวเราะกลับบ้านกันไปอย่างทั่วหน้ากันจริงๆค่ะ